สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาเจอกันกับแพรวนะคะ แล้วก็น้องออสการ์นะคะมื้อนี้พาน้องหมามายางจ้ะใช่ละน้องหมา ภูมิไหนละลิลละบูลูก นั่น <laughs> มาเดินค่ะ แล้วก็พอดีแบบว่า เออ ก็เลยมาเบิงป่าเห็ดนำแต่ว่าปีนี้ป่าเห็ดแห้งแห้งจ้ะ ปกติป่านี่นะแพรวมาเก็บทุกปีนะคะ ป่านี่คือเห็ดหลายแห้งแต่ว่า ปีนี้คือแห้งแห้งจ้าพี่น้อง ก็เลยเป็นแบบว่าบ่มีเห็ดเก็บนั่นแหม่ปีนี้ แต่ว่าค่ะ ในความแบบว่าเฮามักเก็บเห็ด ลูกเป็นอีหยังเศร้าหาบหาบลูกเมื่อย นะคะย่างมาหอดแล้วปะนี้กะ เดี๋ยวสิพากันไปสำรวจป่าเบิงว่าสิมีบ่นะคะ โอเคจ้าเดี๋ยวไปย่างเบิงป่ากันเลยจ้าว่าจะมีเห็ดบ่เนาะค่ะเนาะเบิงส่งแล้ว ปีนี้คือสิ บ่คือ โอเคจ้าเดี๋ยวไปเบิ่งเห็ดกันจ้าเบิ่งแพ้วดีใจเหมือนว่ามันได้เห็ดเพิงหวาน มันไม่ใช่เห็ดผึ้งหวานแต่มันไม่รู้ว่าคือเห็ดอะไร แต่ว่าหลายแห้งหนึ่งสองสามสี่ดอก อันนี้ก็แผนกดม ไปน้องภูมิเราเดินไปหาเห็ดกัน เป็นตามีบบูจ้าป้าแห้งคักปีนี้ ปกติบ้านแพ้วน่ะ ฝนจะตกปีหนึ่งสองร้อยกว่าวัน <laughs> แต่ว่าปีนี้ฝนบ่ตกเลยจ้าแห้งแห้งพี่น้องค่ะ มึงเนี่ย แห้งอีดีแล้ววันนี้ทางรัฐบาลเขาเจ้าพากันมาตัดป่าน่ะ แล้วก็กองเอาเหยาะไว้จั่งซี้เชื้อเห็ดแพ้วก็เลยตาย นะคะ ถ้าแพ้วบ่ได้เห็ดมื้อนี้จังไดก็ติดต่อคลิปสองมื้อพุ่นละจ้าตัดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอเคจ้ะไป สมุนลูกน้อยหอยสัง <laughs> ไปลิ้นระบูลูก โฟม อากาศดีค่ะมื้อนี้ คันมีเห็ดให้เก็บสิเลิศกว่านี้ เนาะภูมิเนาะ ใช่ไหมออสการ์ ถ้ามีเห็ดให้เก็บจะเลิศมาก นะคะ พี่น้องขาเห็นอะไรไหมเอ่ยไอ้ไอ้ไอ้ โอ้ my god โอ้ my god ทุกคนค่ะเห็นงามมากดอกใหญ่มากดอกใหญ่มาก อ่ะภูมิเก็บ นะ
I'm going to do the honors.
Yes, of course. ลิลบูสโลตบ อันนี้กับแผนกอีหยังนี่ อ่ะภูมิเก็บครับ นาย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  บุญไหว้ป่ะคะพี่น้อง เอามาเก็บเห็ดลูก
Nei, bli.
ซอนยาเก็บเก็บเร็ว
Er det noe bling? Jeg klarer så vidt. Ok, på den.
ๆชิดเต็กเนี่ย
Oh. I
<laughs> ย่านนี่อย่างดอกเร็วๆสิ
honored. Jeg klarer dette ikke.
อยู่นะ
Åh.
Oh my god <laughs> ดอกใหญ่มาก
Skal vi se masten nå.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ภูมิตัดขาไหม พี่น้องคะ ดอกเดียวก็เสียวได้ค่ะทุกคน อุ้ยพี่น้องจ๋าดอกใหญ่แห้งพุ่นนะ นี่ล่ะแพ้วมีผักอีตูพอดีในตู้เย็น แกงเลย ดอกนี้เลย เนาะ ป่าแห้งคักจ้านี่ ปกติแพ้วมาเก็บนี่ล่ะทุกปี ป่าเห็ดเผิงแพ้วบ่ได้ไกลจากบ้านจ้าย่างมา หานาทีก็หอดแต่คันขับรถกันนาทีเดียว เดี๋ยวสิตัดขาให้เบิ่งจ้ะ ว่าสิใส่ได้บ่นี่ นะคะนี่โอ้ยดอกใหญ่เลิศอลังการงานสร้าง แต่แต่กับเจ้า มาค่ะพี่น้องบัดนี้มาตัดขา อุ๊ยเลิศ อุ๊ยเลิศอ่อนมาก คุณพระ คุณพระคุณเน้น <laughs> มึงเนี่ยแพ้วเป็นคนอ้วนนะคะมือแพ้วใหญ่แขนแพ้วก็ใหญ่ แล้วคือดอกเห็ดแบบว่าอุ้ย อันนี้ก็แผนกอ่อนอัวลูกเต่าทั้งสองค่ะ คุณนะจ้าคุณนะจ้าเสือเห็ด ตัดไปตรงนี้นะคะเดี๋ยวปีหน้าเกิดให้แม่กินอีกนะคะ
Mamma? Mamma, ser du hva jeg ser?
ไหน
Der borte. Kom her, da.
มันตะหรอ ลูกก็ได้เห็นเห็ดอีกแล้วมานี่เนาะมานี่มานี่ มื้อนี้บ่ตัดขาออกหลายค่ะมื้อนี้เพราะว่าเห็ดอืดแห้งปีนี้นะ คะ
Jeg bare mater den sånn. Men altså, den svær.
มื้อแลง ไปแกงใส่ผักอีตู โอ้ยงามเด้ ดอกเดียวกับเสียวได้นี่ละจ้าเพิ่นว่า
Mamma, hvorfor tar ikke vi bitene fra den soppen og bare planter de nedi bakken?
ฮะ นี่ค่ะพี่น้องดอกงามมากเดี๋ยวไปเก็บต่อจ้า เอาเลยดินี่ เดี๋ยวไปเอาข้างบนก่อนนะคะ อันนี้ก็ย่านตกปลาตายก่อนก่อนสิได้กินเห็ดเนี่ย วางไว้ตรงนี้นะ ว้าย สองดอกค่ะทุกคน หักจ่อยอยู่ในหินเนาะ ดอกหนึ่ง พี่น้องคะนั่นดอกหนึ่งเห็นปะ กำลังหมุนหัวขึ้นมาอยู่ ยังไม่เอานะคะ อีกสองวันมาเจอกันใหม่ ว้ายพี่น้อง เห็ดกำลังออกจ้าเห็ดกำลังออก อันนี้ขาหักอันเกิดอยู่ในหิน อันนี้คือเห็ดผึ้งขาลายนะคะกินได้นะคะเวลาแกงผู้ใดที่เพิ่งหัดกินนะคะขูดอันนี้มันออกก่อนจ้ะ มันจะได้ไม่ดำเนาะน้ำแกงนี่ น้องก็จะขาวกรุบกรุบ อร่อย นี่จ้ะ แค่ตัดออกลายจักหน่อยจ้ะเผิงขาลาย เพราะว่ารากเขาลึก ตาหักปะอืม นี่ค่ะ น้องน้อย ตาหัก ไปต่อค่ะมีอีกสามดอกอยู่พุ่น พี่น้องค่ะ ส่วนที่เท่าก็เท่าไปส่วนที่กำลังเกิดก็ กำลังเกิดก็ก็ก็สี่ดอก พุ่นอีกค่ะ นั่นสมสมว้าย เก็บขนู งาม ข้านเก็บได้ป่ะเนี่ย อันนี้ก็น้อยโพดเนาะ อันนี้น้อยไปไม่เอา อันนี้ก็น้อย อันนี้ก็เก็บไว้จ้ะไปเอาพูนพี่น้องค่ะพูนนะ ไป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  ผู้ชมขานี่ว่าใหญ่แล้วเบิ้งเพิ่นผู้นี่แหม่ เพิ่นเฒ่าไหมจ้ะ มึงฝ่ามือแพ้วกับเห็ดเด้อบัดนี้ ซ้ำกับตาเลยจ้ะพุ่น ว้าว เอาไว้นี่ปีหน้าเจอกันใหม่นะหนู นี่ค่ะ อืม นี่แม่ดอกนี่งามแห้งนี่ ที่มุมกล้องอียังสิบ่เป็นอย่างไรค่ะนั่งอยู่เทิงเขามันสิตายตกตายก่อน วางไว้นี่นะคะ นี่ค่ะดอกหน้า เนี่ยเนี่ย ข้านเก็บเห็ดผู้เดียวพี่น้อง งามบ่ ว้ายปุ่นใจอยู่ข้างเทิงอีกดอกนึงเดี๋ยวเดี๋ยวมาตัดขาจ้ะเดี๋ยวไปต่อเก็บ นะ กล้องโฟกัสใส่ในหนูโฟกัสไปหนู เออนั่น นั่งกันอยู่เฉียงเฉียงอยู่เทิงเขานั่น สิตกตายก่อน พอดีมีผักอีตูอยู่ในช่องแช่แข็งกำหนึ่ง นี่ค่ะ เลิศปะเอ้ย ถิ่มเพชรตะกร้าเข้ามา ดอกนี้ไม่ได้แก่นะคะนี่ ขาวเห็นปะคะข้างใน เห็ดอันนี้เขาไม่ค่อยจะมีหนอนเลย เขาไม่ค่อยจะมีหนอนค่ะ นี่ มืดได้มั้นี่หาโมงแรงเหรอย่านอยู่เด้เป็นย่านย่านอยู่มั้นี่ เป็นตื่นตื่น ซ้ำนี่ค่ะพ่อแกง เห็ดอันนี้ต้องต้มนานนิดนึงนะคะ ต้มโดนจักหน่อยจ้ะ ไปต่อค่ะพี่น้อง มาค่ะแพ้วมาเจอ หมู่บ้านเห็ดหนังไก่จ้ะ นี่ สวยอยู่นะนี่ นี่นะคะ ลักษณะเห็ดหนังไก่จะเป็นจังซี่จ้ะ นี่ สวยมาก อันนี้ผัดแสบจ้ะแกงกระแสบ อันนี้เอาไว้ก่อนเด้นี่ นี่กำลังเกิดอีกหลายอยู่จ้ะ แน่นขนาด มาค่ะบัดนี้ ขาลายค่ะอุ้ย เลิศสแมนแตนค่ะ ตัดขากันเลยจ้ะ อู้ดอกนี้งามแห้งจ้ะ สวยมาก เก็บเห็ดเสร็จแล้วนะคะ จะกลับบ้านแล้วนี่จ้าป่าเห็ด ออกจากป่าเห็ดมานะคะ พาพี่น้องมาแวะเบิงทะเลหมอกค่ะ นี่ ข้างๆบ้านแพรว พี่น้องเคยจำได้บ่ค่ะตั้งแต่ช่วงหน้าร้อนแพรวพาพี่น้องมาตกปลาหม้องเดียวกันค่ะ แต่วันนี้คือมีทะเลหมอกปกคลุมเลยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ จังใดกะอย่าลืมฝากพี่น้องกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แพรวนะคะ ในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไม่ปังค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าสิปังค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ามื้อนี้แพรวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า